โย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  ก็นะ วันนี้ก็มาเจอกับ Left4Dead2 นะ ก็คือว่าจะทำคลิปให้เพื่อนดูเพราะว่าเพื่อนมันไม่ได้มาเล่นไง ก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้เพื่อนดูนะ โอเค มาหาห้องหาห้อง โอ้เหลือห้องแค่นี้เองเหรอ ห้องนี้ก็ห้องนี้ป่ะ ห้องเดียวก็ได้ไม่เป็นไรป่ะ ไป let's go เสียงเพลงร้อนหลอน หนูออกจากห้องเลย ไม่มีห้องเลยเหรอ ไม่มีห้องเลยเหรอ ห้องนี้สิ ลองดูสิ ก็นี่ขณะที่อัดก็เวลาเที่ยงคืน50นาทีค่ะ ก็ใกล้ตีหนึ่งแล้วก็นั่งว่างมาอัดคลิปนี้นะคะ รอแป๊บหนึ่งขอเข้าห้องเกมก่อนนะ นานจังอ่ะ หนูจะงอแงแล้วนะ หนูจะงอแงแล้วนะ มาแล้ว เดี๋ยวหนูตายเหรออยู่ดีก็ตาย
Don't worry, don't worry, I can help you.
อ๋อ ไม่ต้อง กังวลนะฉันจะช่วยนายเอง
But we need to find you some first aid, man. If you go
Whew.
ขอบใจจ้ะ
down like this again, that's it
Thanks.
ขอบใจ มากจ้ะ
I
for you.
แม่สาวน้อย
really need to get some first aid.
โอ้
First aid kit here! Bill!
ฉันต้องการกล่องปฐมพยาบาลด่วน
Yeah. Oh, no.
ให้ฉันหน่อย please
Old man's dead.
Francis, you might want to heal.
แต่ฉันยิงเพื่อนยกทีทำไม
Watch where you shoot!
เพื่อนฉันขอเถอะ ฉันขอเถอะ ฉันจะตายแล้ว
Watch my back.
นะช่วยตัวเอง โอเคนะช่วยตัวเองไปเลย
Damn it, I'm down!
เอ้ย อย่ายิงเพื่อน ไม่ อย่า ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
Come on, man. Look at me.
เราเป็นคนดีเราเป็นสายช่วยเพื่อน
Focus.
Pilot's license
Hey, Lewis, that fancy college
อ้าว what happened
revoked.
of yours teach you how to fix a helicopter?
เกิดอะไร ขึ้นมิส
Terrific. Looks like we're walking then.
อัปปะอัปปะจะอัปปะจะเฮแย่งปืนกันไปอ่ะ นี่ อัปปะจะเฮปืนนี้ดีกว่า นี่สัตว์ใจโจดีครับ let's go เพื่อน ไปเลย ยิงเพื่อนตัวเองด้วยเลยหมันไส้โหวิ่งเลยเอ้ย วิ่งไวกับฟ้าเจ็ดนะคะ ไม่เอาหรือขยะกันอยู่เหรอ อย่าตีหนู อย่าตีหนู หนูแค่ว่าอุ่นขาหมูให้แม่เอง ยืนทำอะไรอยู่คนสวย เดี๋ยวก็ได้ตายฟรีหรอกจ้า เพื่อนนั่นมัน
Reloading!
กระสุนหมดยา โอเคทัน เพื่อนปะ มีท่อแป๊บท่อแป๊บท่อแป๊บ นี่แหละของชอบมาให้หมดจ้ามาให้หมดจ้า โอ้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 มาเต็มเลยมาเต็มเลย อย่าตีหนูอย่าตีหนูอย่าตีหนู อ้ายอย่าทำเพื่อนหนูนะ แล้วก็อย่าตีหนูด้วยเพื่อนหนูคนนั้นกำลังจะ ทำไมเราไม่ช่วยตัวเองก่อน
Reloading!
ห่วงคนอื่นทำไม ไปนำไปเลยเพื่อน
Nice shot.
Damn it!
จะเอ๋เบบียืนหน้าสลอดเลยนะยืนหน้าสลอดเลยนะ
Reloading!
โอ้โหเสียงตกใจตกใจตกใจ นี่มีอะไรไหมเนาะ จ๊ะเอ๋ โอ้ยตกใจเพื่อนตัวเอง ตกใจเพื่อนตัวเอง นำไปเลยเพื่อนในนี้มีอะไรไหม
Jesus H. Christ, I'm on your side!
เพื่อนจัดการมัน
Check your fire!
เหมือนจะยิงอะไรไม่โดนสักอย่าง อย่าดึงเพื่อนหนูนะ ไป โอเคควันหมดแล้ว let's go ไปเลย เพื่อนเอายาไปกินไปแก้เจ็บคอ ไป
Anything in this warehouse?
Weapons over here! Ah, great. Homemade explosives.
อันนี้มีอะไรไหมไม่มีอะไรเลยอ่ะ
Reloading!
อย่าตีหนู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 
Oh, will you knock it off, Francis?
Reloading!
เกมนี้เอาจริงมันต้องเล่นกับเพื่อนถึงจะมันแหกปากกันได้หมดนี่เล่นคนเดียวไม่รู้จักใครเลย ไหนไหนไหนเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร หมาเห่า หรือเปล่าจะตีหนึ่งแล้ว
Hey, watch out for that goddamn steam.
มันลุกขึ้นมายืนเพื่อนระวัง อย่าลุมเพื่อนหนูเพื่อนหนูไม่ชอบโดนลุม
Reloading!
เพื่อนหนูไม่ชอบนี่อะไรอะ ของกินเหรอ ไม่เราจะเอากระป๋องปฐมพยาบาล เอากล่องปฐมพยาบาลขึ้นมา
Watch where you point that.
ส่วนหมด อ่ะ ตีเพื่อนตัวเองซะงั้นเราขอโทษนี่ไงปืนอีกคันหนึ่ง
Weapons here!
มันมาแล้ว อย่าตีเพื่อนหนู อย่าตีเพื่อนหนูอย่าตีเพื่อนหนู อย่าตีเพื่อนหนูนะจ๊ะเบบีที่รัก
Go on and heal up, Zoe.
นี่มันอะไรอ่ะ น้ำยาบ้วนปากหรือเปล่า
Weapons over here.
First aid here.
Roger that.
อะไร อะไรมันสั่นๆ
Will you knock it off?
Holy shit มันน่ากลัวมากค่ะพี่น้อง มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายหรือยัง หนูกลัวก็ว่าทำไมเสียงมันน่ากลัวน่ากลัวนะ ปืนนี้ดีกว่า
Grabbing a machine gun.
Hey, Francis, they've got the latest issue of Hating Everything magazine here.
อ้าว ปืนนั้นไปไหนแล้ววะ ไม่เป็นไรเราลุยนี่ก็เรามันสายฟาด มันมาจากทางนั้นกัน เพื่อนสาวระวัง อย่าลุมเพื่อนหนูหนูจะตายแทนจะพีชีพเพื่อชาติหนูจะพีชีพเพื่อชาติ
Hunter out there.
จะพีชีพเพื่อชาติเพื่อชีพเพื่อชาติเอาขอโทษขอโทษตีผิดคน เพื่อนบาดเจ็บเห รอ
Cover me!
มานี่มานี่ นั่นมันรถ เราต้องไปที่รถคันนั้นเพื่อน ตามเรามา
Weapons!
เปิดไงอะ เพื่อนเปิดไม่ออกอะ
Fire in the hole!
เพื่อนมันเปิดยังไง มาเลยเราไม่กลัวตายมั้งล้อเล่นล้อเล่น โอ้โหเอฟเฟกต์ไส้ไหลโอ้โหดูใช่น่ากินมากค่ะเอ้ยไม่ใช่
Watch out!
Reloading!
ทำไมผีไม่เข้าหาหนูเลยปล่อยเพื่อนเรานะเพื่อนเราหิวให้เพื่อนอ้าอย่าตีหนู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  เพื่อนเราหิวให้มานี่ เพื่อนเราหิวให้เพื่อนเราหิวให้ เพื่อนจะช่วยเพื่อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
Reloading!
เพื่อนบอกว่าจะหิวให้หึงดื้อจริง เราต้องไปทางนั้นน่ะ
Feels so good.
ไหนไหนไหนนายไหวไหม นายอยู่เฉยๆดิจะช่วยไง
Weapons over here!
นายบอกว่าจะช่วยไง นาย
This should last. Hold up. This'll help.
Weapons over here!
เราใส่โอ้โหช่วยกันใหญ่ช่วยกันใหญ่ปะ
Thanks.
Sure thing, man.
We got weapons over here!
ขอบคุณ นะ มัน มันอาจจะขึ้นไปยังไงแล้วเนี่ย ทำไมปล่อยให้หนูอยู่คนเดียว อุ้ย
Charger! Damn it, watch where you're
Hey, man, that's not cool.
เราจะต้องไปทาง
Got a weapon here!
นั้น เพื่อนตามมา เราต้องไปให้ได้ เราต้องกลับไปให้ถึงบ้าน พ่อแม่รอเราอยู่ โดดไงฟ้า โดดไม่